มาพบกับหนูนาหน้าหนึ่ง หนูนาหน้าหนึ่งวันนี้หลังจากเราต้องปรับตัวปรับใจอยู่กับสถานการณ์โควิดซึ่งสถานการณ์ในระดับโลกและในระดับประเทศภายในประเทศไทยของเราก็ยังดำเนินไปภายใต้โรคอุบัติใหม่แต่สำหรับการเมืองไทยดูเหมือนมันจะย้อนแย้งแล้วก็ไม่เป็นไปตามเทรนด์กระแสความเปลี่ยนแปลงของโลกวันนี้เราคงจะมาเรียบค่ายส่องดูสถานการณ์การเมืองไทยตามหน้าสื่อต่างๆเนี่ยในบ้านเมืองของเราเนี่ยมีแต่ข่าวของการปัญหาความวุ่นวายปั่นป่วนภายในพรรคการเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยหรือแม้กระทั่งล่าสุดคือพรรครวมพลังประชาชาติไทยของลุงกำนันทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยดูเหมือนความสนใจของผู้คนในบ้านในเมืองกับ ผู้บริหารและเหล่าบรรดานักการเมืองเนี่ยมันจะไม่ได้สอดคล้องไปไปในวิถีทางที่ควรจะเป็นในขณะที่โลกใบนี้ เรื่องของสิทธิมนุษยชน เราดูจากกรณีของจอร์จ ฟลอยด์ที่เกิดเหตุปัญหาการเหยียดผิวจนกลายเป็นปัญหาอุบัติใหม่ที่ลุกลามกลายเป็นว่าปัญหาในประเทศหนึ่งการเหยียดผิวในสหรัฐอเมริกาแต่ความรู้สึกของผู้คนความรับผิดชอบของมวลมนุษยชาติปัญหาได้ลุกลามเกิดการชุมนุมประท้วงเกิดการเรียกร้องทวงสิทธิ์เกิดภาพความประท้วงออกบนถนนมีปล้นสะดมร้านรวงต่างๆที่รุนแรงมีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นกระแสไหลบ่าของการทวงคืนความเป็นธรรมแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาเนี่ยมันจะถูกซุกซ่อนอยู่ในสหรัฐอเมริกาประเทศต้นทางเท่านั้นแต่กระแสการเรียกร้องให้เกิดการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมในเรื่องนี้ได้ลุกลามกลายมาเป็นปัญหาในประเทศต่างๆในแถบยุโรปด้วยหรือแม้แต่ประเทศในเอเชียบางประเทศแต่ในขณะที่ในประเทศไทยเราเองนั้นเราจะแลเห็นได้ว่าปัญหาที่คณะของรัฐบาลและ พรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็ผู้คนต่างๆเนี่ยต่างโฟกัสให้ความสนใจไปกลับกลายเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจแตกต่างในพรรคในพรรคการเมืองต่างๆแล้วก็การช่วงชิงตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีที่มีโควต้ากันน้อยๆไม่เพียงพอที่จะรองรับว่ากันว่าเป็นจากผลพวงจากที่การเมืองไม่ก้าวหน้าและเป็นผลไม้พิษจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ทำให้พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยมันมีความอ่อนแอไม่มีใครที่มีอำนาจในเชิงเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหมือนกับในอดีตอีกต่อไปแล้ว มีการรวมกลุ่มรวมก้อนกันของนักการเมืองเพื่อตั้งกลุ่มตั้งก๊วนตั้งมุ้งเพื่อต่อรองผลประโยชน์แล้วก็ไม่ได้แลเห็นปัญหาของประเทศชาติและประชาชน เป็นปัญหาที่สำคัญเป็นในอันดับหนึ่ง คล้ายๆกับที่เราแลเห็นแล้วก็เป็นภาพการเมืองน้ำเน่าสมัยก่อนสมัยเก่าที่ต่างช่วงชิงฉกฉวยเอาผลประโยชน์ ใส่ตัวเองเท่าที่จะมากได้เท่าที่จะเป็น เพราะฉะนั้นปัญหาความทุกข์ร้อนเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตโควิดที่แม้จะวันนี้เป็นสถานการณ์ที่เบาบางลงแต่การบริหารจัดการแก้ไขปัญหาเพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ภายใต้ New Normal หรือวิถีชีวิตใหม่อุบัติใหม่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยดูเหมือนรัฐบาลและนักการเมืองเองยังไม่ได้ให้ความสำคัญที่มากเพียงพอเราจึงแลเห็นเป็นภาพการเมืองน้ำเน่าที่มีแต่การแข่งแย่งชิงดีกันในเชิงอำนาจเท่านั้นเองส่วนในประเทศไทยหันมาดูปัญหาสิทธิมนุษยชนในบ้านเราย้อนกลับไปดูว่าหลังจากที่คณะรัฐประหารชุดนี้ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแปลงการบริหารราชการงานเมืองโดยยึดอำนาจรัฐบาลพลเรือนมาก็มีปัญหาในเรื่องของการมีบุคคลที่เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองถูกอุ้มหายหรือถูกบังคับให้หายตามศัพท์ของนักสิทธิมนุษยชนเนี่ยรวมแล้วถึงเก้ารายซึ่งรายล่าสุดคือ คุณวันเฉลิมหรือน้องต้าที่หายสาบสูญไปในประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนแล้วจับปฏิกิริยาของรัฐบาลไทยก็ดูเหมือนไม่ค่อยอยากจะพูดถึงอย่างเป็นนัยสำคัญซึ่งมันก็สะท้อนแล้วล่ะว่าตั้งแต่คณะผู้นำ รัฐประหารโดยรัฐบาลที่สืบสานตำนานมาจากคอสอชอเป็นรัฐบาลทหารแปลงร่างมาเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยดูเหมือนปัญหาเรื่องผู้ถูกอุ้มหายเนี่ยไม่ว่าจะมีสถานะเป็นนักเคลื่อนไหวมวลชนนักเรียกร้องประชาธิปไตยหรือจะเรียกว่าเป็นสถานะผู้ลี้ภัยทางการเมืองหรือไม่ก็ตามเนี่ยดูเหมือนความก้าวหน้าความคืบหน้าการเอาใจใส่ความเอาจริงเอาจังในการสืบเสาะค้นหาผู้สูญหายเนี่ยรวมถึงการดำเนินคดีผู้เกี่ยวข้องมันจะไม่ได้รับการเหลียวแลจากผู้เกี่ยวข้อง อย่างเห็นได้ชัดซึ่งก็ไม่แปลกซึ่งก็ทำให้พี่น้องประชาชนในซีกฝั่งประชาธิปไตยหรือแม้แต่พรรคก้าวไกลหรือคณะก้าวหน้าของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่เคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้ก็จะถูกผลักให้เป็นกลุ่มก้อนฝั่งที่ไม่ได้รับเสียงสะท้อนตอบรับเฉกเช่นเดียวกันเหมือนกับถ้าเราเปรียบเทียบไปดูกับปัญหาของนายจอร์จฟลอยด์ ที่กลายเป็นปัญหาสิทธิมนุษยชนข้ามชาติไร้พรมแดนแล้วด้วยซ้ำเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า ปัญหาในบ้านเราเนี่ย พยายามทำให้ถูกกลืนแล้วก็จะถูกกดทับเอาไว้กลายเป็นปัญหาใต้พรมซึ่งจะนำมาซึ่งความไม่พึงพอใจแล้วก็เป็นชนวนเหตุแห่งการเรียกร้องหาความเป็นธรรมหาความให้เรียกร้องหาความเป็นธรรมแก้ปัญหาอยุติธรรมทวงคืนสิทธิมนุษยชนให้มันเป็นชนวนเหตุการชุมนุมในวันข้างหน้าซึ่งก็ไม่มีใครบอกได้ว่า ประเด็นนี้จะจุดติดหรือจุดไม่ติดณเวลานี้ก็ตามแต่มันจะเป็นหนึ่งในปัจจัยเหตุในอนาคตอย่างแน่นอนคลิปต่อๆไปจากสืบเนื่องมาเนี่ยหนูนาหน้าหนึ่งจะมาฉายให้เห็นว่าแต่ละพรรคแต่ละ กลุ่มผู้คนที่ต่างเวียนว่ายแสวงหาอำนาจแห่งตนนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมีการชิงไหวชิงพริบเดินเกมผลักดันกดดันกันยังไง หลังจากนี้ต้องติดตามเป็นรายพรรคเราจะมาไล่ดูตั้งแต่พรรคใหญ่เป็นแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล จนกระทั่งเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยและสืบเนื่องไปจนถึงพรรคฝ่ายค้านที่หนีไม่พ้นก็ต้องถูกจับไปเป็นเกมในการปล่อยข่าวต่อรองเพื่ออำนาจในทางการเมืองอย่างเดียวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูนาหน้าหนึ่ง